วันนี้พลเรือเอกพงษ์เทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ เริ่มจากโรงเรียนบ้านโซกม่วง อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย เป็นโรงเรียนกองทุนการศึกษารุ่นที่ สี่ เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียน สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน เป็นนักเรียนทุนพระราชทานกองทุนการศึกษาที่จบการศึกษา และกำลังศึกษาอยู่ สี่ คนโรงเรียนจัดการศึกษาตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนกองทุนการศึกษา สาม เสาหลัก ห้า กลยุทธ์ อาทิ พัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาคุณลักษณะนิสัยของนักเรียน ให้มีวินัยคุณธรรมจริยธรรม รวมทั้งพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะวิชาชีพ อาทิ อบรมโครงการป้องกันและแก้ปัญหาโรคติดต่อ กิจกรรมการอาชีพ ทำกระจกถมทอง และประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์จากใบยางพารา จากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านสันหีบ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย เป็นโรงเรียนกองทุนการศึกษารุ่นที่ สี่ เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียน สองร้อยสิบเจ็ด คน เป็นนักเรียนทุนพระราชทานกองทุนการศึกษาที่จบการศึกษาและกำลังศึกษาอยู่ สอง คน โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ จัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้เก้าฐาน มุ่งเน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ และเรียนรู้ด้วยตนเอง มีชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม เนื่องจากนักเรียนมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์เป็นชาวไทยพื้นราบและชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆ เพื่อให้อยู่ร่วมกันบนความหลากหลายได้อย่างมีความสุข นำทักษะความรู้ไปสร้างอาชีพ แต่ยังคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ท้องถิ่นของตน ในช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสาม อำเภอน้ำป่า จังหวัดอุตรดิตถ์ เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน ปัจจุบันโรงเรียนประสบปัญหาขาดแคลนบุคลากรในการสอน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จึงสนับสนุนงบประมาณในการจ้างครูอัตราจ้างเพื่อแก้ไขปัญหาตลอดจนสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์การเรียน ให้นักเรียนมีสื่อการเรียนที่มีคุณภาพและทันสมัย นอกจากนี้ยังสนับสนุนโครงการกล้วยสู่อาชีพตามวิถีพอเพียง กิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ โดยนำผลผลิตที่มีมากในชุมชน เช่นกล้วยพันธุ์ต่างๆ มาแปรรูปเป็นกล้วยฉาบหลากรสชาติ ช่วยถนอมอาหารและเพิ่มมูลค่าผลผลิต ทั้งยังส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะความรู้ตั้งแต่เริ่มกระบวนการผลิตจนถึงขั้นตอนการขาย สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
จะเริ่มมีเสียง